อย่าเปิดฟังเรื่องนี้คนเดียว เพราะหลายคนบอกว่ามีบางอย่างตามออกไปด้วย แล้วคุณล่ะคะ กล้าเปิดดูจนจบหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณรู้สึกยังไง หลังฟังเรื่องนี้จบ หลังจากวิญญาณเงาดำถูกดูดกลับไป ทุกอย่างกลับมาปกติ ฝนหยุดตก ป่ากลับมามีสีสัน แต่มิลินกลับได้ยินเสียงกระซิบดังมาอีกครั้ง ยังไม่จบ เลือดยังไม่ครบ ผู้สะกดยังไม่ล้ม แต่ทันใดนั้นเอง ดินใต้เท้าสั่นไหวเบาๆ เธอหันไปมอง แล้วเห็นรอยเท้าเดินย้อนกลับปรากฏอยู่บนโคลน แต่ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ก่อนกระซิบขึ้นมาเบาๆ พวกเรายังไม่ปลอดภัย ทั้งสามคนพากันออกเดินจากลานพิธีมาได้ไม่ไกล ก็เจอกับกระท่อมไม้ไผ่เก่าๆ ซ่อนในเถาวัลย์ มิลินมองเข้าไปด้านใน มีชายชราใส่ผ้าขาวม้าพันคอ ห่มเสื้อดำ ตาแดงฉาน จับจ้องเธออยู่ ชายชรายืนยิ้มให้กับเธอ แล้วเอ่ยว่า เจ้าปล่อยวิญญาณของข้า วิญญาณพวกนั้น มันเป็นของของข้า มันต้องอยู่ใต้คำสั่งของข้าเพียงเท่านั้น เจ้าทำลายมัน มิลินรู้ได้ทันที นี่ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เขาคือหมอผีสะกดเงา ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคำสาปทั้งหมดในป่านี้ หมอผีใช้ไม้เท้าเคาะเพียงครั้งเดียว เสียงกรีดร้องดังจากทั่วป่า เงาดำรูปร่างเหมือนมนุษย์นับสิบกว่าคน ออกมาจากต้นไม้ แต่ละต้นพวกมันคือ ผีป่าที่สะกด พวกมันกูกันเข้ามา ก่อนจับมีดได้ก็คว้าใส่รัวๆ ภานุใช้ปืนยิงป้องกัน แต่มันกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มิลินรวบรวมพลังงานอีกครั้ง และเธอพยายามทำสมาธิเพื่อเรียกแสงสีทองในตัวเธอออกมา แต่มันกลับอ่อนลง มิลินถึงกับตกใจ พลังเราลดลงเพราะอะไร หมอผีถึงกับยิ้มกว้าง เจ้าใช้พลังไปกับเงาใหญ่ไปแล้ว ตอนนี้เจ้าก็เป็นเด็กน้อยธรรมดาธรรมดา เป็นมนุษย์ที่ไม่มีความพิเศษอะไรอีกแล้ว จู่ๆวิญญาณหญิงสาวทหารก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง นางพูดขึ้นเบาๆ หมอผีตนนี้สะกดพวกเราไว้นาน10 กว่าปี เขาสลับดวงวิญญาณกับปีศาจเงา เพื่อจะคงสภาพตนไม่ให้แก่ เธอยื่นมือมาทางมิลิน แต่เจ้ายังมีพลังที่หมอผีบ้าเนี่ยไม่รู้ เจ้าจงเชื่อมโยงกับดวงวิญญาณได้ เจ้าต่างจากคนอื่น มิลินเห็นอย่างนั้นเลยพนมมือขึ้น ค่อยๆหลับตาหายใจลึกๆ มือของเธอค่อยๆเปล่งแสงอ่อนๆ เงาของผีป่าที่วิ่งมาหาเธอกลับหยุดชะงัก ดวงตาของพวกมันเริ่มมีน้ำตาเอ่อคลอ มิลินพูดออกมาด้วยเสียงที่หนักแน่นและดังก้อง ฉันขอปลดปล่อยพวกท่านจากพันธะของความแค้นนี้ ผีป่าร้องไห้เสียงหลง ก่อนจะสลายร่างไปต่อหน้าต่อตา หมอผีกัดกรามคำรามออกมา แก ไอ้เด็กเวร แกทำลายของของข้า หมอผีเปิดผ้ายันคลุมหน้า เผยให้เห็นหน้าผุพัง และมีหน้าปีศาจกึ่งคนกึ่งผี เขากำลังเริ่มทำพิธีใหม่ มันใช้เลือดของตัวเองลาดลงที่พื้นเพื่อเรียกวิญญาณเงาโบราณตนใหม่ หมอผีพูดเสียงก้อง ข้าขอเรียกเจ้าวิญญาณแห่งเขาศกพันล่าง จงลงมาณบัดนี้ ท้องฟ้ามืดลงมาอีกครั้ง พายุหมอกปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างในป่ากลับมามืดและมีแต่หมอก เงาร่างใหม่ก็เริ่มปรากฏขึ้นคล้ายมนุษย์สี่แขนสองหน้ายืนอยู่บนเขี้ยวสัตว์ประหลาด ขณะนั้นวิญญาณของหมวดก้ากับหญิงสาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เราจะไม่ยอมให้คำสาปนี้กลับมาอีก หมวดก้าโยนมีดทหารวิญญาณมาให้ทางภานุ หญิงสาวยิ้มแล้วพูดกับมิลินว่า พลังของเจ้ามาจากหัวใจ ไม่ใช่แสงสีทอง มิลินตาสว่าง และเธอค่อยๆหลับตาสูดลมหายใจอีกครั้ง แล้วกล่าวว่า จงเปิดใจของข้าบัดเดี๋ยวนี้ ยอมรับพลังของทุกวิญญาณที่เธอเคยช่วย เงาผีสองหน้าเริ่มกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ภานุและกรรวมถึงหมวดก้าช่วยกันประสานพลังต่อสู้ มิลินปล่อยแสงจากใจ ร่วมพลังกับวิญญาณดีทั้งหมดในป่า ทำให้เกิดเกาะแห่งศรัทธา ป้องกันหมู่บ้านไม่ให้เงาร้ายผ่านพ้นเข้ามา มิลินพุ่งตัวเข้าไปกอดร่างของหมอผี พร้อมกับกระซิบเบาๆด้วยคำว่าอภัย หมดเวลาของท่านแล้ว การแก้แค้นจบลงแล้ว ท่านเหนื่อยมามากพอแล้วนะ เราขออโหสิกรรมให้กับท่าน หมอผีร้องโหยหวนก่อนที่จะสลายตัวไปพร้อมกับเงาผี ป่าเริ่มกลับมาสว่างขึ้น พระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า เสียงนกร้องดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนมองหน้าภานุ แล้วพยักหน้า พากันออกเดิน ภานุกอดมิลินไว้แน่น ยิ้มทั้งน้ำตา แต่ก่อนที่จะพากันกลับไปที่โรงเรียน ก็มีเสียงกระซิบแว่วมาในสายลม เด็กที่ชื่อแป้ง เธอยังไม่หมดพันธะ มิลินหันควับ แต่กลับไม่เจอผู้ใดเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับมิลินด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็พูดคุยกันใต้ล่างได้เลย มิลินพร้อมตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ